เราเล่นนะ
ตอนนี้ต้องใส่กูแห้งแน่ๆเลยกูไม่ชอบมิราม่าด้วย
เฮ้ยไม่หรอกเพื่อน พวกเรามันเก่งอยู่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวกูหาที่ลงไหนกันวะแบบเนี้ย
น้องแบกน้องแบก
กูว่ากูให้น้องแบกดีกว่า
เปกาโดพี่เปกาโด
เทคาโดเลยเหรอโอเค
จัดไป
ลงไปตาเกมไว
จัดไปหนามมวย
จัดไป
น้องบอกกูจะนอนแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องกูจะนอนแล้วน้องบอก
ผมไม่รีบนอนเว้ยพรุ่งนี้ผมไม่มีเรียน
สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม UC เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน 5 นาทีก็ได้รับ UC แล้ว ปลอดภัย 100%เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer
Smoke smoker
บอกว่า ใครเนี่ยโอ้โหหัวใจ หัวกายอย่าเพิ่งแย่งปืนผมดิ
อะไรหัวไก่
ไอ้
หัวใจ
ไอ้แย่งโวยก็รู้เนี่ย
ยังไม่มีปืนจ้าขอปืนกระบอกหนึ่ง
บ้านหน้าผมมีอะพี่
มีปืนเหรอ
เออมีคนครับ เอ้าอะไรของมันวะ
มาแล้วไอ้น้องชายพี่กำลังข้ามจากหนามมวยไปแป๊บหนึ่งปืนกูนี่พร้อมบวกจัดเลยนะบอกให้
เออกูเจอ M4 แล้วไอ้สัตว์มา
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
เอาละมินิคัปปะอะไรวะเพนกวินกูจะได้ใช้แสงแล้ว
เฮ้ย เพนกวินอย่างนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยบ้านพี่มีคนนะ บ้านเนี่ยบ้าน
ฮะ
Marked a location.
แดง
พี่ก็แป๊บหนึ่งพี่
คาสิโนอะพี่
เฮ้ย เอาแม่งดิ
เฮ้ย
มันยิงเรียกว่ะ S16 จะสู้อะไรกับ
อยู่บน
M7 วะ
อะ
อยู่บนหลังคา
น็อกพี่แก๊ปมันหัวเราอ่ะมันหัวพี่อ่ะไม่ใช่มันหัวเราไม่ผิด
เฮ้ย
ไม่มีอะไรบนหัวพี่อะพี่เงียนหน้าขึ้นไปด้วย
หัวใจ
มีงูเปล่า
ที่หัวใจ
มันขึ้นยังไงวะบ้านเนี่ย
นี่บ้านหลังขึ้นอยู่อย่างนี้
เฮ้ย หน้าผมมาพี่
Watch out!
ตอนอยู่ครับผม
ไหน
ไหนวะ
Watch out!
เฮ้ยกูเห็นอยู่เนี่ย
หลังนี้พี่ นี่ขวาไหม น้องหนึ่งพี่
หมดยัง
เงียบไปเหลือใจเย็นพี่ น่าจะอยู่แถวๆบ้านนี่แหละ
ตัวใจเย็น
บอก ขอตัวคูณ8นะเมื่อกี้
เอาละเออ
Watch out!
ผมเดินเอง
อะไรนี่
โอ้โหล่วงไอ้เหี้ย ไม่โดนเลย
พี่ขอโทษน้องพี่แค่ช่วยน้องไม่ทันน้องจะด่าพี่สิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่ผมมายิงไม่โดนเลย
ทุกทีกูลงมานี่กูจะไม่รอดนะเนี่ยถ้าเกิดลงไอซัน
โอ้โห ดีนะแม่งไม่ลงป่องนี้
I got supplies.
ของเยอะมาก
หกเหลือครับ
เฮ้ยมีคูณ8เหลือกับ MK แล้วก็100 นัด
ผมขอ100 นัดได้ปะ
เอาเลยน้องเอาเต็มที่เลยครับผม
เอาไปเลยครับ
ครับ
ปะเราควรจะย้ายแล้วล่ะเราควรจะไม่อยู่ตรงนี้โอ้โหแล้วด่านนี้กูขับรถไม่เป็นนะ
เกิดเรื่องแล้วกูหาทางลงไม่เจอ สถานที่ไหนเนี่ย
พี่กระโดดเกาะขอบตึกมาดิพี่
โดดลงโดดลงมาเลยพี่
เลื่อนไม่ลดกระโดดติดตายขอบตึกอะ
ไหนเอายาน้ำมาให้กูหน่อย
ผมรับอยู่ผมรับอยู่
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยสุดยอด
น้อง
เฮ้ย
น้อง
ไม่ไหวหรอกนะ
น้องรับไม่ไหวแล้วนะน้อง
น้องมันเอา
น้องน้องรับไม่
น้องมันเอาหัวพี่
ไม่ผม
ไหว
กูเทียบอะ
นอนอยู่ไง
น้องอุ้ยตายเลยนะถึงตายเลยนะน้อง
สุดยอด อะไรมันบูลลี่อีกแล้ว
เฮ้ย
บูลลี่อะไรไอบอลเป็นคนเปิดเลยพี่ไม่บอกน้องไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวกูระเบิดทั้งคันเลยเดี๋ยวเลย
น้องบอกว่าเดี๋ยวรอผมรอรับอยู่น้องคิดดีแล้วเหรอ
ไม่พี่ผมนอนไงในเกมดิพี่ในเกมไม่ใช่ชีวิตจริงดิ
เออ
โอ้ อย่าหาว่าเขา
พี่แก๊ปเขาไม่ได้อ้วนพี่แก๊ปเขาแค่น้ำหนักเยอะเฉย
เฮ้ย
แต่ความจริงมึงปล่อยมันจบไปแล้วจบไปแล้วเนี่ยจริงๆอะ
มันบูลลี่ เออก็จบแล้วเนี่ยเออ ระดับหัวใจนะมึง
พี่แก๊ปวันนี้มันมีคนว่าเราชุดผมเป็นชุดแมลงสาบอ่ะพี่
เจโจ้มึงว่าโอเวอร์ลอด
ชุดแมลงสาบ
ว่าโอเวอร์ลอดได้ไงวะ
ฮะ
เออ
ชุด
บอกไปเลยแต่ตอนมันเป็นชุดแมลงสาบครับเป็นแมลงสาบพรีเมียมนะเว้ย
แมลงสาบพรีเมียม
เออ
แมลงสาบตัวละหมื่น ดูรถทองยังอยู่ไหมเอาอยู่ไปฟาร์มก่อนได้นะเราแบบชิวๆดีกว่า ตอนนี้
ก็ลองคิดสภาพเลยตอนนั้นว่าอะไรนะเด็กเด็กในสตรีไปถือบอกว่าชุดฟาโรห์มันไอ้ชุดไอ้สตรีไปสันบอกว่าชุดฟาโรห์เหมือนไอ้นี่แมงดาใช่ไหม
เย็ดแม่
โอ้แมงดา
คูณแปดเหลือหนึ่งครับ
<laughs> แมงดา
เออ
ผมได้ flare ว่ะพี่
เอาเลยน้องสัตว์ปะ
คนมันหายไปไหนหมดเนี่ย
จัดไปน้อง
พี่จะเอาปะล่ะ
เฮ้ยน้อง
เออ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยทำไมน้
หมายถึงเอา flare
องนักเลงจัง
ไม่ลงไป
พี่บิวพี่ไม่สู้คน
หมายถึงเอา flare
ไหน
เห็น
สองลูก
โอ้โห
แล้วละ
เลย
พี่เอดับพี่เบิ้มครับช่วยเอดับหน่อยครับ
ครับ
Marked a location.
ผมทิ้งคูณแปดให้แล้วพี่
พี่มีแล้วน้องพี่มีคาน้องเล่นคาปะล่ะ
ไม่เล่นพี่
เนาะ
อะไรคาบ้านหรือเปล่าเฮ้ย
เออขับบ้านเอาแก้ว ขับบ้านอ่ะขับบ้านเมื่อคืนอ่ะขับบ้านอ่ะสะดุ้งไอ้ดู stream ดูว่าสะดุ้ง
เออ สะดุ้งเลย เอารถไปดิป่ะ
กูจะเก็บ
นู่นนู่นทางนู้นทางนู้นทางนู้น
Marked a location.
ไปกระโดดเลยพี่กลับไปเลยพี่
ทางมาร์คส้มอ่ะ
เดี๋ยวหัวใจสร้างงานแล้วมึงต้องทำตามเดี๋ยวส่งเอ
เฮ้ยมีรถมาพี่บนหัว
Marked a location.
เออ
เนี่ยหัวใจจะร่วงแล้วเว้ยหัวใจ
หัวใจร่วง
โดดก่อนเลย
เฮ้ยมันต้องช่วยหัวใจก่อน
อึ๊บอึ๊บ
เออเออ
สโมกช่วยหัวใจก่อน
อึ๊บอึ๊บ
ไอพี่มีตัววิ่งออกไปทางนู้นอะ
Marked a location.
ออกขวามาตัวหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหเฮียเห็นกูได้ไงวะถ้ากูเนินต่ำแล้วเนี่ย
มันอยู่บนหลังคา
หลังคาเจ็บแล้วพี่หัวแตกแล้ว
นั่นเลยเลยกูคงไม่ทันหรอกตรงนี้มาตัวเนี่ย
Marked a location.
มาพี่จองที่นั่งดูขั้น VP แล้ว
เฮ้ยพี่
รถมาพี่ด้านหลัง
ดี
พี่รถจอดบ้าน
ดีค่ะ
Watch out!
ดีไปตายคาบ้านนี่ เฮ้ย
เบิ้มครับหลังมาครับพี่
เล่นยังไงอะ
เฮ้ยโอ้เฮีย
หน้าก็มีหลังก็มี
สโมกเลยพี่สโมก
ไม่มีเลยว่ะ
พี่สโมกทิ้งไว้ก่อนเลย โยนถึงปะวะ พี่ ผมมาแล้วดินะผม ผมน็อกหนึ่งพี่
พี่ไปช่วยก่อนดีกว่า
ซ้ำซ้ำ
ไอ้บอลนะ
กูแอบอยู่ในพุ่มไม้
ช่วยบอลได้ปะเนี่ย
Watch out!
บ้านพี่
แอบ
ผม
กูแอบอยู่ในนี้ไม่มีคนมาตรงนี้ทิว
Watch out!
ในบ้าน
นี่ไปวิ่งไปนี่แล้ว
Watch out!
มันวิ่งผ่านไอ้บอลไปเฉยเลย
ดีแล้วยายมันได้ยิน
บ้านนี้พี่
Watch out!
โอ้ยเยอะที่ตาย
ไปไม่ได้ว่ะเฮียแม่งเยอะ
เฮ้ย
หลังมา หลังพี่
จองที่ไปแล้ว
พี่ระวังว่าหลังยิงสิ
บ้านนี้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 
แล้วนะพี่ขอดึงยามันนึง
ดึงมาแล้ว
สวยพี่ หมด หมดเลย
โอ้กูยิงไม่โดนเลยทนาย
อืม ไม่ต้องเล่น เหลืออีกนะพี่เต็มเลย
เต็มเลยเหรอ
เกือบ100ตัวพี่
เฮ้ยเยอะเกิน
เฮ้ย
อันนั้นเยอะไปน้อง
อุ้ย โอ้โห ทุบได้นะพี่ผมอยู่ในบ้าน
ไอ้เหี้ยตัวเดิมอีกแล้ว
เก็บของแป๊บเดียวเองล่วงแล้ว
เดี๋ยวพี่มีคำถาม
ครับ
บ้านมันขึ้นยังไงวะ
มันมายังไงใช่ไหมนี่ครับพี่ประตูเนี่ย
Marked a location.
เอ้า ผิดด้าน
พี่ข้างล่างพี่
อ๋อ
รำคาญอะไรนะ พี่เบิ้มครับโชว์ให้ผมดูหน่อยพี่เอดับอะ
พี่ยังยิงไม่โดนเลยน้อง ตัวไหนมันยิงมาวะเมื่อกี้
ตัวบ้านตัวเดิมเลยพี่
น็อก
เออ ตัวไหนพี่บ้านปะหรือว่า
เจ็ดโด
ไม่ตัวนี้ตัวเนิน
Watch out!
อ๋อมันต้องเผื่อนี่ว่าแบบเนี้ย ว่ากะพอดีหัวไม่โดนหัว
บางทีเราเล่นแลนฮอกเนี่ย
เออ
ก็ต้องเผื่อมา
สโมกขึ้นไป 100 ลูกเลยพี่
Watch out!
ไอตัวหลังคามันย้ายอยู่ตรงนี้น้อง
Watch out!
หลังคานี้แล้ว
เจพี่เฮ้ยมันตายแล้วน่ะมันโดนฝั่งนี้ยิง
Watch out!
พี่เบิ้มเราตีฝั่งนี้ไหมพี่
ได้ครับ จัดไปเลยน้อง
100 นัดคูณ6
บอกเลยว่าด่านนี้ก็คูณ8คูณ6เท่านั้นถ้าคูณ2นี่น้อยเลย
เฮ้ยพี่มันวิ่ง น็อกพี่
Watch out!
มันเข้าบ้านไปแล้วเหรอ
มันกำลังจะวิ่งเข้าพี่มันโดนผมยิงร่วงมัน
ไหนวะ
มันวิ่งเข้าบ้านไปตัวเดียวอะเมื่อกี้ เจ็บแล้วพี่สวย
อย่าหาทำ
มีแต่พี่จับหัวเลยนะ
<laughs> ไม่เคยเจอเลย
ไอพี่มี
Watch out!
มาผม
ไม่เคยเจอเลย
โอเค
อ๋อมันตกน็อกพี่
Marked a location.
เล่นเนินนี้เล่นได้นะ
จัดไป พี่จอดเลยละกัน
คันตูดอะ
ไปขี้
จอดสกายโพดเลยพี่
ว่าคันตูดแน่เลย
นั่นไง
พี่ ผมว่าเนินนี้เล่นโอกว่ะนะเนินเนี้ย
Marked a location.
ไหนเนินนั้นน่ะเหรอ น็อกหนึ่ง
สวยพี่
เหี้ยไกลขนาดมันยิงโดนได้ไง
ยิงตามสัญชาตญาณ
เฮ้ย โอ้สวนไปนะไอ้สัส
ได้
วิมันเดิน
ขึ้นมาแล้ว
ยิง
สอง
น็อกสาม
หมดจ้า
ยิงไม่โดนเลย
น็อกสี่
เย็ดโด
ไม่มีหมวกเลย
ไปหาก่อนเลยน้องชาย วงไม่แรง บิ๊กมัมที่
พี่เบิ้มครับพรุ่งนี้ stream ป่ะครับ
พรุ่งนี้ดูก่อนครับผมยังไม่แน่ใจครับ
โอเคครับ มันยิงอยู่พี่
อ๋อโกดัง บ้าน เอาไง
เอาไงดีพี่
ทิมแม่งดิ
ยัดแม่งก็ได้ไป
แป๊บนึงปั๊มยาก่อน
ผมวิ่งโคตรโล่งเลย
อ๋อที่มันถอยกลับหลังอะ
Watch out!
จะน็อกแล้วพี่จะน็อกแล้วขนาดเดียว โอ้ลงเนินทันอีก
ใครมันยิงกูวะ
มันยิงรถอะ
น็อก
ไอ้เชี่ยกูจะเล่นสามนิ้วจริง
ลงกระดังวะพี่เบิ้ม
เอาเดี๋ยว
เอ๊ะเรามีเนินเล่นได้นะเนินเนี้ย
Marked a location.
เฮ้ย
มีเหรอ
โอ้โหเล่นยากว่ะ
ชิบหายแล้ว
มีไหม
เนินนี้เล่นได้นะพี่
Marked a location.
ระเบิดแล้วรถ
โอ้โอ้
หลักทุเลจ้าด
โกดังอยู่ได้ โอ้โดนลัด เนิน
เจ็บแล้วน้องตัววิ่งลงข้างล่างเห็นปะ เราตัวนั้นเจ็บ
น็อกก็พี่ เฮ้ยสองตัวท้ายพี่
เนินข้างหน้าปะ
ใช่พี่ใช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 ่
พร้อมลงสนามจริง
เอาแม่งเลย
เนตไป เหี้ยเนตติด
รู้ดีว่ากูนั้นชื่อทิวที่จะจับปาก
น็อก ตัวท้ายพี่
Watch out!
ไม่มีเลือด
สวย
เออก็มาดิครับ
Yes.
เก็บเด้อ
เจโด
Get the fuck off, man.
โอเคไปแล้วทุกคน
เอามึงเลือกเลยเหรอ
ครับผม
เออ
สวัสดีครับไปเหมือนกัน
จะไปดูวันพีแล้วฝันดีครับพี่แก๊ป
โอเคเจอ
สวัสดี
สวัสดี
กันพรุ่งนี้
ครับพี่เบิ้มสวัสดีครับ
ครับน้องสวัสดีครับ
ขาขอบใจมากน้อง
สวัสดีครับ
พี่ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ
ครับ ครับ
เข้มจัด
มาส่งดาวใหม่พี่
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากน้องไว้เจอกันน้องชายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
รอเลย
Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรูจุกรู